สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้มีของใหม่มาให้เบิ่ง <laughs> เครื่องหยอดข้าวจ้ะพี่น้อง เพิ่งสั่งมาฮอดเนาะ เป็นหยังแววจั่งสั่งเครื่องหยอดข้าวแม่นบ่ ปีที่แล้วนั่นมันมีข้าวกลุ่มหนึ่งที่คันคูมันขาดเนาะ คันคูมันขาด ข้าวที่แววหว่านน่ะ ปกติแววเฮ็ดข้าวหว่านประจำอยู่นาน่ะนะ ทีนี้พอคูทางเทิงมันขาด มันไปทับข้าวที่แววหว่านไว้แล้วมันตาย มันบ่เกิด แววก็เลยไปสร้าง คลิปพี่น้องสิเห็นอยู่ว่าวิธีสร้างของแววก็คือแววสิใช้ท่อ PVC เฮ็ดปลายแหลม แล้วก็เอาขวดน้ำเฮ็ดเป็นโถเพื่อสิหยอดข้าวแล้วก็สัก แล้วก็ป้อนข้าว ป้อนข้าวลงเนาะ ทีนี้สิ่งที่แววเหลียวเห็นความแตกต่างจากการหยอด ระหว่างข้าวที่แววหยอดกับข้าวที่หว่าน ว่าซั่นเถอะ ในไฮ่เดียวกัน ข้าวที่หยอดนะ ต้นข้าวแข็งแรง แข็งแรง แล้วก็ปีป้องมันแหม ป้องข้าวแหม ป้องบักใหญ่อวบ แล้วก็แตกกอใบเขียว ในขณะที่ข้าวที่หว่านนะคะ ข้าวที่แววหว่าน ต้นจะลีบ ป้องก็เป็นน้อยๆ แล้วก็บ่แข็งแรง อ่อนนะครับพี่น้อง แววก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ ถ้าปีนี้เฮาลองสั่งแบบเครื่องหยอดข้าวมา โดยที่เฮาบ่ต้องหว่าน เอามาหยอดเอานี่ เดินหยอดเอานี่ ว่ามันคงจะ ต้นข้าวน่าจะแข็งแรงแล้วก็แตกกอง่าย แล้วที่สำคัญก็คือข้าวมันจะเป็นแถวเป็นแนวในการดูแลวัชพืชนั่นเองนะพี่น้องเนาะ อ้าว ของสั่งไปบ่กี่มื้อดอกจ้ะ ของก็มาถึง ที่นี่เพิ่นเขียนข้อความเอาไว้นี่ กรุณาถ่ายวิดีโอนะคะ ขณะเปิดกล่องพัสดุ แม่นบ่ เพิ่นเขียนไว้ ให้เฮาถ่ายวิดีโอเพื่อเป็นหลักฐาน เกิดว่าสินค้าไม่ครบ หรือว่าสินค้ามันมีปัญหาหยัง เฮาก็สิได้เคลมได้ให้แหละเนาะ ก็ดูจากสภาพกล่องตอนนี้ ขนส่งส่งมาให้บ่มีปัญหานะคะ สภาพกล่องแข็งแรง เดี๋ยวเฮากลับมาเบิ่งสินค้าข้างในว่า สินค้าจะมาครบทุกชิ้นบ่ แววสั่งมาเป็นแบบ 12 หัว 12 ปากนะคะ แต่ว่าแววอยากได้แปดปาก เขาก็ต้องมาประกอบอีกเทื่อนึง ส่วนเมล็ดพันธุ์เม็ดข้าวที่เขาอยากจะให้มันลงจำนวนมากจำนวนน้อยเทื่อใด เขาก็มาปรับในจานอีกเทื่อนึงนะคะ ในจานเขาจะบอกอยู่ ตัวนี้หยอดเมล็ดพันธุ์ได้หลากหลายนะคะ บ่แม่นหยอดได้แต่ข้าว หยอดถั่วเหลือง ถั่วเขียว ข้าวโพดอิหยังก็หยอดได้หมดเนาะ อ่ะ มาเปิดกันเลยจ้ะ เดี๋ยวก็ตื่นเต้นดอกพี่น้อง ตอนสั่งมานี่ราคามัน 1,000 กว่าบาทนะคะ แต่ว่ารวมส่งแล้วมันก็ 2,090 เนาะ คุณยายก็ว่า <laughs> คุณยายบอกว่า โอ๊ย เพิ่นสิขยันบ่น้อ ว่าซั่นว่า เฮ็ดนาสิเป็นตาได้กินคือเก่าบ่น้อ พะนะ ยายก็ได้ หว่านเอาคือเก่า เดี๋ยวมันจั่งบ่ยากพะนะ เดี๋ยวก็อยากพัฒนาอันนี้หั้นนะเนาะ สูเห็นว่าก็ได้ อยากเป็นเกษตรตัวอย่าง ในหมู่บ้านแววบ่มีเด้อจ้ะนี่ เครื่องแบบนี้ แววเป็นต้นแบบเด้นี่ ในหมู่บ้าน ในอำเภอชุมแพ ในบ้านยอดห้วยหมู่ 8 นี่ ตำบลหนองไผ่นี่เนาะ อำเภอชุมแพนี่ แววเป็นคนแรกที่สั่งมา พวกอ้ายพวกพี่เพิ่นก็ถ่าลุ้นอยู่ จริงๆ นะ พวกอ้ายพวกพี่พอฮู้ เพิ่นฮู้ว่าของสิมาส่งมื้อนี้ เพิ่นก็ถ่าเบิ่งอยู่นะ แต่ว่าขนส่งเขามาค่ำโพด ตอนนี้ก็น่าจะ 2 ทุ่มแล้วมั้งนี่ เพิ่นได้กลับเบิด เพิ่นกลับบ้านเบิด เดี๋ยวมื้อเช้าเพิ่นสิมาเบิ่งใหม่ว่าซั่นนะ กล่องใหญ่ใส่ได้เลยล่ะ อ่ะ แกะจั่งใดล่ะพี่น้อง จักว่าสิประกอบเป็นบ่ก็ยังสงสัยอยู่นะ เพราะว่าทักไปบอกร้านค้าเพิ่นว่าก่อนสิแพ็คมาส่งน่ะ ให้ปรับปากเป็น ให้เฮ็ดปากเป็นหกปากให้แน่ แล้วก็เฮ็ดเมล็ดข้าวเป็น 5 ถึง 10 เม็ดให้แน่ เพิ่นก็บอกว่าให้เอาไปเฮ็ดเองอิหยังจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวก็บอกว่า โอ้ย คันถ้าบ่ลำบากหลายก็เฮ็ดให้แน่จ้า ย้านเฮ็ดบ่เป็น เดี๋ยวก็ว่าเนาะ อุ๊ย คือดึงออกยากแท้ อันนี้แม่นอิหยัง อึ๊บ แม่นหยังบุ <laughs> เป็นพลาสติกใสๆ แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องเบิ่งอีกเทื่อนึง เอา อันนี้ได้จักชิ้น นับเบิ่งก่อนเนาะ คือตกก่อน นับให้เพิ่นเบิ่งก่อนว่า สินค้ามันได้มาครบบ่ เพราะว่าเฮาบ่รู้ว่าแต่ละอัน มันได้มาจักชิ้น อันนี้เป็นพลาสติกใสนะคะ แต่ว่าแหววบ่รู้ว่าเฮ็ดอีหยัง มี AB AB เขียนไว้หนึ่งชิ้น เอาแบบละเอียดเลยเด้อ สองชิ้น <laughs> สามชิ้น สี่ชิ้น ห้าชิ้น หกชิ้น เจ็ดชิ้น เป็นขนาดเดียวกันหมดนะคะ คือ A กับ B เฮ้ย ขนาดเดียวบ่ เฮ้ย บ่ขนาดเดียวกันนี่หว่า อันนี้คือน้อยกว่าหมู่นี่ หนึ่ง เดี๋ยวแยกออกไว้ก่อนว่าอันใดน้อยอันใดใหญ่เนาะ เออ มีขนาดน้อยกว่าเขาอันนึงแล้ว เดี๋ยว เอามาเรียงกันก่อนไป จั่งสินับ จั่งนับชิ้นใหม่ เพราะว่านึกว่ามันเป็นขนาดเดียวกัน ที่ไหนได้มันมีหลายขนาด มันมีสองขนาดพี่น้อง ตอนนี้จากที่เห็นสภาพทุกชิ้นกะปกตินะคะ บ่มีแตกเนาะ เอาละ นับชิ้นเล็กก่อน ชิ้นเล็ก อันนี้ชิ้นเล็กนะคะ ชิ้นเล็กมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชิ้นเล็กมีเจ็ด ส่วนชิ้นใหญ่ อันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน้อยนึงค่ะ เป็นรูปลักษณะคล้ายๆ กัน อันนี้มีหก ชิ้นใหญ่ขึ้นมีหก โอเค น้อยเจ็ด ใหญ่หก เอาใส่กลับไว้ ใส่กลับไว้คือเก่า ถามเดี๋ยวนี้ก็ลืมเดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวจะค่อยไปเปิดคลิปเบิ่งเอาว่าอันใดมีจักชิ้นเป็นจักชิ้นเนาะ เวลานี้เฮาสิได้เช็คถูกว่าเขาเอาให้เฮาครบบ่นะ เอาไว้ก่อน เอาละ อันที่สองต่อไปคืออีหยังคะ เอาอีหยังออกมาได้ เหล็ก เขาเอิ้นเหล็กอีหยัง อันนี้นะคือเป็นด้ามจับ โอเค ปกติ เอาวางไว้ เอาบ่ได้ เอาอันใดออก ยกจั่งใดล่ะ แตกบ่นี่ โอ้ หนักว่ะ ไม่ ก็หนักว่ะบัดนี้ เอานอนออกสิ ลองนอนสิ โอ้ มีนอน ตัดเลยสิหึ ตัดเลยหรือเอาออกได้ออกจั่งไหน <laughs> โอ้ยเนาะ ตั้งแต่เอาออกจากกล่องกับบ่สร้างเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ มีปล้องพลาสติกอีกอยู่ถุงหนึ่ง เบิ่งบ่เบิด หาทาง อันนี้ โอ้ อันนี้เพิ่นให้ฮูนี่ เพิ่นสิให้ใส่หยังน้อ ให้ใส่ทรายติ ให้ใส่น้ำติ เพื่อสิได้เพิ่มน้ำหนัก ตัวนี้จะเป็นตัวเกลี่ยดิน หลังจากที่เฮาหยอดเข้าไปแล้วมันอาจสิเหลือฮู บัดนี้ตัวนี้ก็สิค่อยเกลี่ยดินไปปิดตรงฮู เพื่อสิบ่ให้หนูให้นกไปกินเมล็ดพันธุ์ของเฮานั่นเองเนาะ โอ้ย บ่รู้เรื่องเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิทักไปถามเขาก่อนว่าอันในวงรอบที่ฮูไว้นั่นเพิ่นมีให้ไว้เฮ็ดหยัง เดี๋ยวเอาอีกถุงนึงนะ ในกล่องหมดแล้ว เออ อันนี้อีกถุงหนึ่งอยู่นี่บ่ได้นี่ ขนาดน้อย ขนาดน้อย โอ้ คนละขนาด อันนี้อะไร คือมาหลายจังเนาะพี่น้องเอ้ย จังไหนจะสิเบิ่งแต่ใบเนาะบาดนี้ เดี๋ยวบอกว่าครับก่อน แม่มึงนี่ มีจักไส้เหรอบาดนี้ เดี๋ยวแยกเป็นไส้ออกก่อนนี่ ตาย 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 หลายปานนี้ประกอบเป็นบ่เนาะบัด สิบ่ได้ตาลายพุ่นติเนาะ ตาย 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 สั่งผิดไปสั่งถูกเนาะบัดนี้ โอ้ยเนาะ ร้านก็ได้เลยบ่ประกอบมาให้แน่เนาะ เลยบ่ฮู้ว่ากระเทยมันปึก ตาย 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 อะไรสิ
มาขอผักขาหน่อยครับ
ฮะ
ขอผักขา
ขอหยังนะ
ผักขาครับ
โอ้ย มันมีบ่ลูก ไปหาเบิ่งดู
ครับ ย่าทำอะไรครับ
ยาย่ากำลังประกอบเช็คเครื่อง ไอ้เครื่องหยอดข้าว ไปช่วยยาย่าหยอดข้าวหน่อยนะ
บัดนี้ครับขนาด
เอาบัดที่นี่พี่น้องจ๋า ในถุงที่สองเนาะ ไส้ที่เล็ก ไส้ในถุงที่สอง อันนี้ถือว่าเป็นไส้ใหญ่กว่าหมู่ ตัวนี้สิมีหนึ่ง สอง คืออัน ขอเรียกว่าเป็นไส้ที่สามก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าถุงนั้นมันมีไส้ที่หนึ่ง ไส้ใหญ่ ใหญ่สุด แล้วก็ไส้รองลงมาแล้ว ไส้ที่หนึ่ง ไส้ใหญ่ ไส้ที่หนึ่ง ไส้ที่สอง อันนี้ขอตีเป็นไส้ที่สาม ใหญ่ไส้ที่สาม มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีแปดตัว เอาไส้ที่สี่บัดนี้ ไส้ที่สี่ ตัวนี้นะคะนี่ ก็เล็กลงมาอีก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้มีเก้า ไส้ที่ห้า ไส้เล็กสุด คือไส้นี่นะคะ ไส้ที่ห้าเนาะ มีอยู่หนึ่งตัว สองตัว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 มีอยู่ 10 ตัว โอเคค่ะ เอาใส่กล่องไว้เนาะ
เราซื้อมากี่บาทครับ
ซื้อมาสองรวมส่งด้วย2,090ลูก
ไม่ถูกจังเลยอ่ะ
โอ้ยจะมาถูกอะไรล่ะ ถ้ามันถูกจริงก็เอาเงินมาให้ยาย่า ซื้อหน่อยดีเร็วๆซื้อมาให้หน่อยเอาเงินมาจ่ายให้ยาย่าหน่อย เป็นอย่างงี้ดิ ไอ้นุ่ยกับบักช้างไปเฮ็ดนาตรงไหนปีนี้
ไม่รู้ครับ
เอา มันไม่ได้ไปเฮ็ดนาหรือ บอกมันไปจองนาเฮ็ดเถอะแม่ลูก โอ้ยเนาะ ไปเบิ่งดูลูกยาย่านั่งลงมันเห็นยาย่าบ่นี่มานี่ก่อน
ครับ
ไปเบิ่งจอก่อน
เห็นนะครับ
ยาย่านั่งลงแล้วมันเห็นจอเต็มไหมเห็นยาย่าเต็มไหม
เห็นเต็มครับ
โอเค อ่ะมาเบิ่งตัวนี้ต่อบัดพี่น้องจ้า ใต้จังไหนจังสิประกอบเป็นสู
เป็นไงเนี่ยเบล ซื้อมาแล้วประกอบไม่เป็น
<laughs> ใต้ โอ้ยร้านค้าก็ได้จะแม่นเฮ็ดบาปกระเทยเนาะสู เปิดจังไดนี่ ตั้งแต่ <laughs> เปิดกล้องพลาสติกก็เปิดบ่เป็นฮะนี่นะ โอ้ยย่านหักเนาะ ตาย อัน คู่มือก็เอาไว้ทั้งในวะนี่เมสู โอ้ยออกแล้ว โอ้ยบ่ออก โอ้ยออกแล้ว <laughs> ยังย่านห้างอึ๊บ อันนี้อีหยังแน่น มีไขควงเหรอมั้งเนี่ย หมดไป หมดแล้ว โอ้มีอันนี้
มันจะจิ้มมันจะจิ้มลงดีๆอะยา
แม่น ได้อันนี้มาหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เฮาสิรู้จั่งใดบัดนี้ โอ้มันมีเบอร์อยู่เว้ย มีเบอร์ มีเบอร์ A มีเบอร์ A เบอร์
ไม่รู้
A เบอร์ C แล้วก็เบอร์3เบอร์5เบอร์7เบอร์77เบอร์1เบอร์11บ่แม่นเบอร์70กับเบอร์22เอาเราสิเอาเบอร์ใดบัดนี้ใส่เข้ามีบ่ล่ะลูก
นี่อยู่ครับ
นี่
ประกอบให้ดีนะยาย่า
ยาย่าทำไม่เป็นนะสิเฮ้ย
ไม่วางเถอะยาย่า
รับสิทธิประกันสินค้า7 วันโว้ย เนาะ เปลี่ยนปาก7ปาก7ปาก2 in 1เปลี่ยนปาก8ปากเป็น6ปาก วิธีประกอบ8ปาก เปลี่ยนเป็น6ปากเอา เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ ความผิดทางสิ โอ้ย เอาถือเรื่องนี้ว่ะ เอาแล้วเอาออกจังไหนนี่ เอาถาดออกจังไหนวะนี่ เลี้ยวจักสละเด้อ ตาย เอาออกจังไหนวะ ตาย เอาไว้ก่อน เอา โอ้โห จังไหนวะ มันแท้วะ โอเค โอเคก่อน อันนี้ก็คือ ตัวประกอบด้ามเนาะ เดี๋ยวส่วนวิธีประกอบนั่นแววคงสิหาเบิ่งในคลิปอีกเทื่อนึง ส่วนอันนี้คือหยัง มีน็อต มี สปริง เพื่ออีหยังก็บ่รู้เนาะ ตอนนี้ยังบ่ทันได้รู้ บ่ทันได้รู้ข้อมูลจักอย่าง โอ้ อันนี้ด้าม อันนี้น่าสิแม่นใส่นั่นมือจับเนาะ มีสปริงสองตัว นี่ สปริงสองตัว นี่ จักว่าอีหยังอันนี้ สองตัว เห็นบ่คะ อ๋อ ตัวอันนี้ ตัวใส่ร่องอันนี้เนาะ นี่เนาะ เออ เกียร์เม็ดข้าวสองตัว แล้วก็มีน็อต มีน็อตแบบนี้พร้อมตัวเมีย สี่ตัว สี่ชุดเนาะ โอเคจ้ะ อ่ะ อ้าว คลิปนี้กะสิมาให้เบิ่งอุปกรณ์ที่ส่งมาก่อน ส่วนการประกอบนั่นเดี๋ยวแววขอเฮ็ดอีกคลิปที่สองต่อไป เพราะว่าแววต้องมาศึกษาเบิ่งก่อน มาหาเบิ่งในคลิปใน YouTube ก่อนว่าเขามีวิธีประกอบแบบใดเนาะ ไอ้แกะมั่วเดี๋ยวมันแตก โอเคจ้ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ได้เด้อ สวัสดีจ้ะ